ครับผมขอทราบที่ไปที่มาของโครงการด้วยครับผู้หลวง
ครับคือตอนนี้โรคไวรัสโควิดกำลังระบาดเนาะทางอำเภอฮอดเนาะเราไม่อยากให้มีโรคระบาดเข้ามาในตลาด เพราะว่าบ้านหลังการนะเป็นบ้านที่มีผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยต่างอำเภอต่างจังหวัดเข้ามาเยอะ ตอนนี้มันมีการแพร่แต่เราอยู่ทำการป้องกันก็คือได้เข้ามาในบ้านเรา โดยขอความร่วมมือจากอสม หัวหน้าข้ามจิตอาสาของหมู่บ้าน และทางเทศบาลสนับสนุนรถน้ำมาฉีดทำความสะอาด รวมทั้งเจ้าของการและแม่ค้าให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับ จะเอามาเอาน้ำยานะครับฆ่าเชื้อ มาให้ใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อหลวงบ้านทุกบ้านนะครับพ่อหลวงบ้านหลักการ ประธานแม่บ้านและอสมทุกท่านนะครับที่มาช่วย รณรงค์ป้องกัน ไวรัสโควิดที่เข้ามาถึง อำเภอฮอดนะตอนนี้ยังไม่มีนะโอเคครับขอบคุณครับ